โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kaddafee นะครับผม วันนี้นะครับผมเรามีของผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะครับ มาลองชิมแล้วก็ลองรีวิวด้วยนะครับผมมีแจกให้ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม5รางวัลนะครับผมสำหรับกิจกรรมเนี่ยก็คือแค่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมว่าเป็นชื่อแฮชแท็กชื่อช่องเรานะครับผมแค่นั้นแหละครับ คุณก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลกับเราไปได้เลยครับ มีทั้งหมด5รางวัลนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเราจะเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าสมมุติว่าไม่ทำทั้ง2อย่างเนี่ยก็คือหมดสิทธิ์ร่วมลุ้นนะครับผมวันนี้เนี่ยของที่เราจะนำมารีวิวก็คือ ผักอบกรอบพิมรี่พายนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมหรือไม่อร่อยนะครับผมว่าเพราะว่ามันเป็นกระแสมากช่วงนึงเนี่ยยูทูบเบอร์หลายท่านเนี่ยทำกันเต็มเลยครับแต่ว่าผมไม่อยากทำช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวแข่งกันลงแล้วผมไม่ดัง นั่นแหละครับผมแล้วเหมือนกับว่า ผมก็เลยอยากมาลองรีวิวสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินด้วยนะครับผมแต่อยากรู้แต่ว่าไม่อยากเสียดายตังค์สั่งเนี่ยราคาประมาณ380 บาทนะครับห่อหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ก็ถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้ถ้าสมมุติว่าผมลองชิมแล้วมันไม่อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยก็ขอโทษผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมมันเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับคนอื่นอาจจะเอาไปลองกินแล้วมันอร่อยก็ได้ใครจะไปรู้ครับผมก็ไม่รู้ไงครับผมเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะรีวิวกันเลยครับผม ไปกันเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็จัดโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า เฮ้ยจัดโต๊ะดีๆสิครับนั่งงี้ได้ไงล่ะจัดทำเพื่ออะไรเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็จัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตั้งโต๊ะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม เฮ้ย ผมแต่ว่ารายการเนี่ยถ้ามีผมคนเดียวคงจะน่าเบื่อเกินไปขอเชิญแขกรับเชิญผู้มีเกียรติของเรานะครับผมคุณบ๊อบบี้ขยี้ใจ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมาร่วมรายการของเราแล้วสวัสดีครับผมคุณบ๊อบบี้ขยี้ใจ
สวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมากิน นี่ผักอบกรอบผักอบกรอบ ไม่อร่อยก็คือบอกว่าไม่อร่อยนะครับผมบอกเลย
กินเป็นไง อืม
มันก็กึ่มกักกึ่มกักอะนะเนี่ยนะ
เออ
พูดไม่ถูกกลิ่นมันเหมือนของแบบ
ตอนแรกก็น่าโดนอยู่อะ <laughs> ได้กลิ่นก็
<laughs> กลิ่นเนี่ยเต็ม10ผมให้แบบความถ้าความดีนะผมให้2พอ
เราอาจจะไม่ชอบกลิ่นผักอะไรอย่างงี้เปล่าเออ
ธรรมชาตินี่ครับกินเลย อย่าทีเยอะนะเพื่อนดูหน้าตานะ
มีผักมีอะไรบ้างเนี่ย
มีทุกไปเลยครับอันดับแรกกินนี่ ไป
แครอทเหรอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะมันเหมือนกับ
โอ้จากทรงหน้าแครอทแหละ
แครอทนะครับเป็นแครอท
อืม อืม อะไรให้กูแดกวะเนี่ย
คำเดียวเลยนะ อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรเขียวอ่ะ
มันเหมือนกระดาษเลยอะ เหมือนเรากินกระดาษเลยอะ
เหมือนกินผักไงแหละไอ้เหี้ยผัก เออ
อื้อหือ
ผักอบกรอบมานานเลยไอ้เหี้ย
แครอทตะกี้เต็ม10ผมให้1อะ
อืม
ความแย่นะ
ไม่อยาก เกินเลยว่ะ
แต่ไม่อยากแจกนี่อ่ะต่อไปเอ้ยอะไรมันฝรั่ง
อย่างนี้
เนี่ย
น่าจะดีอยู่
มันฝรั่งนะครับผม
ธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวไปลองเลย
อืม
กรอบๆเหมือนขนมไทยทั่วไปอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ได้เลิศเลออะไรหรอก
อืมมันฝรั่งอบกรอบ
ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น เต็ม10นะผมให้4อ่ะ คนเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ให้อันนี้ให้ห้า
ให้5 พี่อ๋อถือว่าดีกว่าตะกี้
เออ ดีดีกว่าดีกว่า
ต่อไปเป็นถั่วน่าเป็นถั่วปกติอ่ะผมไม่รู้ถั่วอะไร ลองดูเลย ถั่วทั่วไปเลย
อืมธรรมดาอ่ะ
อันนี้ให้ 6กินได้มันเป็นถั่วทั่วไปอ่ะ
อันนี้น่า อะไรวะเนี่ย
ต่อไปครับเป็น
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะ
เห็ดเหรอวะ
น่าเป็นเห็ดโดนกระทืบอ่ะ <laughs> เห็ดโดนกระทืบไปเลือดออกดูดิเหมือนเห็ดโดนกระทืบอ่ะกินเลย พอได้สำหรับผมนะ
อืม ได้อยู่
ได้4อันนี้ได้4เต็ม10เลยได้เท่าไหร่วันนี้
สี่อ่ะ สี่
แค่4พอ
อืม เออถั่วฝักยาวเหรอ่ะ
ต่อไปครับเป็นไฮไลท์เด็ดไฮไลท์เด็ดเลย
ฝักยาวอบกรอบ
ถั่วฝักลองถั่วฝักลอง ที่อันเก่ายังไม่นี่แหละ <laughs> อันเก่ายังไม่กลืนเลยไปเลยครับผม
เฮ้ย นี่เฟี้ยวอยู่
ผมว่าถั่วฝักยาวเนี่ยดีสุดเลยพูดจริงๆเลย เอ้ยถั่วเนี่ยดีสุดเลยรสชาติมัน
เออเฮ้ยแต่นี่ก็เฟี้ยวอยู่นะ
ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวก็เฟี้ยวอยู่ครับ
ไอ้เชี่ยมันเหมือน อะไรทุกอย่างเนี่ย
อ้างจริงนะราคา380สำหรับผมถ้าความคุ้มค่าความอร่อยนะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
แล้วคนชอบแต่ไม่ชอบอ่ะ
ถ้าคนชอบ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากสั่งนะครับผมเสียดายตังอะไรอย่างงี้ก็นี่เรื่องกติกาของเรามีแจกให้ทั้งหมด5คนนะครับ5คนนะครับผมไม่ได้เม้นว่า ใครสามารถคอมเมนต์ได้เร็วอันดับ 1-5 ไม่นะครับทุกคนเลยนะครับผมมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลเหมือนกันนะครับแจกฟรีส่งฟรีนะครับผมบอกเลยทางเราติดต่อไปเองนะครับผมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยครับผมไม่ต้องห่วง แล้วก็ตอนนี้ก็ อันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับเป็นการรีวิวที่
เอ้ยมีฟักทองเนี่ย
ที่เขาว่าอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยบอกว่ามันก็โกหกเยอะอยู่นะ ไม่ได้นี่นะ ส่วนตัวผมนะส่วนตัวพวกผมสองคนนะไม่ได้แบบว่าคนอื่นอาจจะชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยกินปุ๊บแล้วรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่แต่บางคนนะครับอาจจะชอบก็ได้แต่พวกเราคือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะนะ
อืม
ถ้าสมมติ380เราคงแบบว่า คิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบสไตล์นี้แต่ว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะลองได้นะครับ
อืม
เรามีแจกฟรีให้ด้วยนะครับผมถ้าคุณร่วมกิจกรรมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็คงไม่มีอะไรนะครับผมอย่าลืมร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับผมเราแจกฟรีส่งฟรีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยค่าใช้จ่ายทุกอย่างจะจัดการให้เรียบร้อยเลยครับผมขอให้คุณร่วมสนุกกับเราแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรายการของดังบังจัดนะครับผม Kaddafee ขยี้ใจและคุณบ๊อบบี้ขยี้ใจขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ไม่อร่อยสักคำอ่ะ
จริง
ที่นี่แม่งเปลือกโคตรเหม็น โคตรเหม็นเขียวเลยสัส